แนวคิดของแพลตฟอร์มในการ Operation ยานยนต์ไฟฟ้าผ่าน ไอ โอ ที หรือระบบการติดตามที่เป็นลักษณะของรูปแบบของเว็บแอปนะครับ เรามีแนวคิดพัฒนาร่วมกับบริษัทที่เป็นเครือข่ายของงานวิจัยเรา เพื่อให้โจทย์บอกว่าถ้าผลิตยานยนต์ไฟฟ้าขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะสามารถมีการ operation เพื่อให้ได้ศักยภาพสูงสุดยังไงเวลาทำซ้ำหรือมีจำนวนมากๆ หรือมีนักลงทุนร่วมกับเรานะครับ อย่างนั้นตัวระบบของเว็บแอปที่ผ่านระบบ ไอ โอ ที หรืออะไรพวกนี้ที่เชื่อมผ่านมือถือเนี่ย เอ่อเราก็เน้นระหว่างมีระบบแอดมินที่สามารถ กำหนดเส้นทางเดินรถหรือตำแหน่งต่างๆ เช่นตอนนี้เราทดสอบเคสของการจุดรับส่งฟาร์มนมนะครับ กับตลอดจนจุดรับส่งซักรีด อย่างนั้นจากที่เราทดสอบเนี่ยแพลตฟอร์มค่อนข้าง operation เป็นอย่างดี เราทราบการเดินทางของรถ เราทราบระยะทาง ของรถที่วิ่งทุกวัน อย่างนั้นชุดข้อมูลพวกนี้ที่มันเก็บไปอยู่เบื้องหลัง หลังบ้านของแพลตฟอร์มเนี่ย เราสามารถนำมาวางแผนหรือ operation ได้นะครับ นอกจากนี้ไอตัวแพลตฟอร์มนี้มันยังสามารถเตรียมการสำหรับการ operation กับยานยนต์ไฟฟ้าในรูปแบบของ on demand นะครับ อย่างนั้นถ้าเราเผยแพร่ในลักษณะของหน้าต่างที่เป็น user ที่ว่า evgo dot in dot net ตรงนี้จะสามารถที่ทำให้ ผู้ใช้สามารถเรียก user ที่เปิดออนไลน์ในการให้บริการขนส่งเดินทางอยู่ภายในเมืองได้ด้วยเช่นกัน อย่างนั้นแปลว่าตัวแพลตฟอร์มแนวคิดตัวนี้นอกจากจะสามารถ operation ในการจุดรับส่งสินค้าในระดับย่านที่เราทดสอบในงานวิจัยแล้วเนี่ย เรายังคาดหวังว่าตรงนี้สามารถประยุกต์ใช้ในการเดินทางคมนาคมอยู่ภายในเมือง โดยการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าได้ด้วยเช่นกันนะครับ หวังว่าตรงนี้น่าจะเป็นการปูพื้นฐานที่ดีที่จะบอกว่าคนไทยเป็นผู้ผลิตแล้วก็ประยุกต์ใช้แพลตฟอร์มต่อไปในอนาคตได้ด้วยเช่นกันครับ